รถเวสป้าของคุณเติมน้ำมันเครื่องแบบไหนอยู่ มาดูกันครับว่าน้ำมันเครื่องที่นิยมใช้ในรถเวสป้านะครับมันต่างกันยังไง และไอตัวเลขที่อยู่บนขวดนะครับมันบ่งบอกถึงอะไร เวสป้านะครับนิยมใช้น้ำมันเครื่อง 5W40 และ 10W40 นะครับแล้วเรามาเปรียบเทียบกันว่ามันต่างกันยังไง มาเริ่มกันที่ตัวเลขข้างหน้านะครับ ตัวนี้ 5W ตัวนี้จะเป็น 10W โดย 5W นะครับจะ ไหลลื่นได้ดีกว่าในอุณหภูมิที่ต่ำนะครับ แล้วก็จะหล่อลื่นได้ทันทีนะครับ เวลาเครื่องเย็นนะครับ ส่วน 10W นะครับจะหนืดกว่า 5W เล็กน้อยในตอนเครื่องเย็นนะครับ แต่ยังคงไหลได้ดีในอุณหภูมิปกติของไทยเรานะครับ ส่วนเลข 40 ข้างหลังนะครับ บ่งบอกถึงอุณหภูมิตอนเครื่องร้อนนะครับที่ 100 องศาเซลเซียสนะครับ ก็เหมาะสำหรับรถที่รอบจัดนะครับ แล้วก็มีความร้อนเครื่องยนต์สูงนะครับ ก็คงจะหายสงสัยกันแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ถามช่างว่าน้ำมันเครื่อง 2 ตัวนี้มันต่างกันยังไงนะครับ หรือใครนะครับที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถเวสป้านะครับ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ Vespadindaeng ครับ และอย่าลืมทักแชทจองคิวก่อนเข้ารับบริการที่ LINE @vespadindaeng ครับ